ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับก็คือจะมารีวิวนะครับของฟรีนั่นแหละนะครับที่ทุกคนรู้จักกันแน่นอนนะครับสำหรับของฟรีในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะครับที่หลายๆคนกำลังจะเล่นในตอนนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็คือมันเริ่มจะเล่นได้แล้วนะครับ ที่จริงมันเล่นได้แล้วนะครับ แต่บางคนยังไม่รู้เทคนิคการเล่นหรือว่าเก็บโทเค็นนั่นเองนะครับ วันนี้พี่ก็เลยบอกว่าจะมาบอกแล้วกันนะครับเนาะพร้อม รีวิวกิจกรรมผนึกคริสตัลตัวใหม่นะครับที่แบบว่าหลายๆคนถามถึงนะครับเนาะว่า GM จะแจกแบบไหนนะครับเนาะและการแจกของ GM นะครับจะมีการเพิ่มเข้ามาแบบไหนนะครับเนาะผมจะจึงแบบว่าไม่ได้ไปแลกนะครับ ทุกคนอันนี้นะครับเนาะพี่ขอตอบตามตรงแล้วกันนะครับเนาะว่าที่ GM แจกนะครับเนาะก็เป็นเกี่ยวกับกิจกรรมสงกรานต์นะครับเนาะและการแจกของ GM นะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกนะครับว่าแจกแบบไหนอะไรยังไงสำหรับผนึกคริสตัลแต่ตอนนี้พี่ขอแจกเพชรก่อนแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์1แชร์แล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆจากพี่นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์นั่นแหละนะครับเนาะคนละ1ไลค์1แชร์นะครับทุกคนมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็คือ สำหรับกิจกรรมมีดังนี้นะครับก็คือแบบว่า นี่เลยนะครับกิจกรรมที่ทุกคนตั้งใจรอคอยนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมผนึกคริสตัลนะครับที่จะแจกในวันที่ 29 หรือว่าวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้นะครับเนาะก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับถามว่ามันมี AK มันมี skin ชุดนะครับเนาะหรือว่ามีชุดเยอะแยะมากมาย GM จะแจกแบบไหนอะไรยังไงนะครับถามว่า GM จะแจกแบบไหนนะครับเนาะก็คือวันที่แจกจริงนะครับ GM จะเพิ่มชุดเข้ามานะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือแบบว่า GM จะมีการเพิ่มชุดเข้ามาประมาณนี้นะครับและให้เราเลือกแบบนี้เลยนะครับทุกคนปกติ 1 ชุดจะได้ไซส์2อันนะครับเนาะแต่อันนี้เป็นโปรโมชั่นของกิจกรรมนะครับเรียกได้ว่า 1 ชุดใช้แค่ 1 อันเท่านั้นนะครับเนาะในการแลกนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่ามีชุดต่างๆนานานะครับแต่ละเซิร์ฟไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับอันนี้พี่ยกตัวอย่างนะครับเซิร์ฟนอกให้ดูก่อนแล้วกันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ละเซิร์ฟนะครับก็คือจะไม่เหมือนกันนะครับและก็แลไม่เหมือนกันด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะจะให้เหมือนกันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันคนละเซิร์ฟกันนะครับเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับเนาะที่แบบว่าเขาแจกกันไปแล้วตอนนี้นะครับเนาะส่วนเซิร์ฟเราก็คือ วันที่ 29 นะครับเนาะที่จะมาถึงนี้นะครับก็เรียกได้ว่าใกล้ๆนี่เองนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้แลกของฟรีๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับบางเซิร์ฟก็มีการอัปเดตเข้ามาประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสุดจัดแน่นอน 100% นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าดีมากๆนะครับบางเซิร์ฟมีถึง skin ปืนเลยนะครับเนาะแล้วก็ มีทั้งซุดนะครับเนาะที่แบบว่าโคตรจะแรงแล้วก็มีสกินปืนนะครับเนาะแล้วก็มีเยอะแยะมากมายให้เราแลกนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่ละเซิร์ฟนะครับเนาะจะมีการแจกให้นะครับเนาะการแจกนะครับสำหรับเซิร์ฟเราก็คือเป็นการแจกแบบว่าล็อกอินเข้ามารับเลยนะครับเนาะก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับในวันเสาร์นะครับแต่จะแจกวันเดียวเท่านั้นนะครับใครพลาดก็พลาดไปเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับไหนๆก็ได้รีวิวกิจกรรมแล้วนะครับวันนี้ก็คือมีทางด้านของกิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับทุกคนเพราะว่าพี่อยากแนะนำกิจกรรมตัวนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมเสียงพี่ยักษ์นะครับเนาะพร้อมแจกคาตานะแบบฟรีๆนะครับทุกคนอันนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของคาตานะแบบฟรีๆนะครับที่แบบว่าเป็นคาตานะนะครับเนาะก็คือแบบว่าเท่จัดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเป็นคาตานะที่แบบว่าเกี่ยวกับสงกรานต์นะครับเนาะเป็นน้ำอะไรประมาณนี้นะครับที่เรียกว่ามันก็เท่ของมันจริงๆนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าโคตรเท่เลยนะครับถ้า10นะครับพี่ให้ประมาณ8แล้วกันนะครับเพราะว่าบางอันเติมเอายังไม่สวยเท่านี้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้นะครับเนาะในส่วนของคาตานะนะครับเนาะก็คือแบบว่า คาตานะตัวนี้นะครับเนาะก็คือจะแจกให้แบบฟรีๆแจกให้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะวันนี้สามารถรับได้แล้วนะครับเพียงแต่ทุกคนมีโทเค็น30โทเค็นเท่านั้นนะครับแต่
มันจะตายแล้วเพื่อน
พี่ขอบอกไว้เลยนะครับว่าพี่ไม่แลกแน่นอนนะครับทุกคนก็คือฟังเสียงพี่ยักษ์นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าพี่จะมาแลกเสียงพี่ยักษ์ดีกว่านะครับเนาะเพราะว่าเราจะได้ถาวรด้วยนะครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่แบบว่าเราจะได้แบบถาวรนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือ
มันจะตายแล้วเพื่อน พี่ ตรงนี้พี่ชุบผมได้นะ พี่ ตรงนี้พี่ชุบผมได้นะ เก็บเหรียญไว้ซื้อบ้านเหรอ
พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นคนที่แบบว่าพี่ชอบจริงๆนะครับเนาะก็คือพี่จะดูคลิปตลอดเลยนะครับเนาะเพราะว่าเขาทำ
เก็บเหรียญไว้ซื้อบ้านเหรอ เก็บเหรียญไว้ซื้อบ้านเหรอ
YouTube ด้วยนะครับเนาะและก็พี่จะดูคลิปตลอดนะครับเนาะและวันนี้ได้ใช้เสียงในเกมนะครับก็คือแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะก็คือพี่จะเก็บทั้งหมดแน่นอนนะครับสำหรับเสียงพี่ยักษ์ถาวรนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็คือแบบว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือเป็นเสียงที่แบบว่าทุกคนรอคอยแน่นอนนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีกระบะชิ่งแจกให้แบบฟรีๆแบบถาวรนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับก็คือมีทางด้านของคำคมด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือคุณตายเราเก็บคุณเจ็บเราซ้ำนะครับเนาะกระบะหากินนะครับโอ้โหเรียกได้ว่านะครับเนาะก็คือแบบว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกระบะหากินจริงๆนะครับเนาะก็คือบางคนนะครับก็เอาไว้หากินจริงๆนะครับในชีวิตจริงเลยนะครับเนาะแต่บางคนก็คือเอาไปแต่งซิ่งนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับและบางคนก็มาเล่นในเกมประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สกินกระทะแตงโมนะครับที่เมื่อก่อนนะครับเนาะก็คือ
อย่าให้มีครั้งที่สอง อย่าให้มีครั้งที่สาม ครั้งที่สี่นี่ไม่ควร
ใช้คำว่าของ rare ได้หรือเปล่าแล้วกันนะครับทุกคนก็คือแบบว่าเมื่อก่อนมัน rare จริงๆนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากระทะแตงโมนะครับเนาะก็คือเมื่อก่อนนะครับแพงโคตรแพงเลยนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะก็คือเมื่อก่อนนะครับเนาะใช้คำว่าเมื่อก่อนแล้วกันนะครับหลายทีแล้วนะครับก็คือแบบว่าอยากได้มากนะครับเนาะพี่อยากได้สุดๆเลยนะครับสำหรับกระทะแตงโมนะครับปัจจุบันแจกฟรีเฉยนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่า พี่ซื้อนะครับเนาะ499 เพชรเลยนะครับปัจจุบันแจกฟรีเฉยเลยนะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับให้ทุกคนได้ใช้ด้วยกันนะครับเนาะก็ถือว่าดีใจด้วยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับส่วนการเก็บโทเค็นก็เหมือนเดิมเหมือนกิจกรรมทั่วไปนั่นแหละนะครับเนาะก็มีการเก็บตาม map บ้าง มีการเก็บทั่วไปบ้างนะครับ login เข้ามาเล่นโหมด CC เล่นโหมด rank อะไรประมาณนี้ทั่วไปนะครับก็ประมาณนี้สำหรับการเก็บโทเค็นก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับแล้วก็สเก็ตบอร์ดน่ารักมากนะครับทุกคนอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของสเก็ตบอร์ดปาวานนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าจะได้เก็บโทเค็นเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมเสียงพี่ยักษ์นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มเลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเนาะก็คือแบบว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วเข้าไปเล่นกิจกรรมในเกมได้เลยนะครับในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยเองนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสุดจัดแน่นอน 100%นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะอยากได้นะครับในส่วนของของฟรีๆในเกมมีเยอะนะครับเนาะตอนนี้นะครับเรียกได้ว่ามีเยอะจัดเลยนะครับเนาะก็ จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ติดตามแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับในส่วนของวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย